อาชีพอย่างฉันมันต้องร่าง ทั้งแต่งหญิง และแต่งชาย เปล่าค่ะ ฉันไม่ใช่นางโชว์ ไม่ใช่นางเอก แต่ฉันเป็น กะรี
หล่อนชื่ออะไรอ่ะ
ไอเฟล
อีดอกนั่นชื่อเหรอ
นมเล็กไข่ใหญ่แบบนี้ ลูกสาวกูเองค่ะ
มึงแตะมาปะเนี่ยกางขาถกกระโปรงขึ้น สูงอีก
อ๋อมันเสียนหีแล้วเด้ มึงบ้าปะเนี่ย
เข้าเรื่องเลยละกัน โดนผัวเก่าเทอ่ะ
เททำไมอ่ะ
แต่ไม่เนียน
เฮ้ย พี่ปล่อยผม ปล่อยผม ปล่อยผมพี่
พี่ปล่อยผมแหละ
ฮะ ผัวเก่าชอบหี จะให้ล่อผู้ชายอย่างไอ้เพชร เราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมัน ด้วยการอ่านปาก
เพชรรักพี่โอมากขึ้นทุกวัน เพราะพี่โอใจดี จัดปาร์ตี้ริมสระให้ทุกวันเลย
ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินชะนี เราจะใช้จุดนี้เป็นแต้มบอร์ด แต่เราต้องหาทีมช่วย คนแรกสาวแก่ลุกโลโซจริตเรเน่
ชุดนักโทษแหวกข้างอยู่บนห้อง เดี๋ยวคืนนี้ขึ้นไปดูกันเนาะ
คนที่สองพี่ชายกูเอง
พี่ชายพี่เอง
ชื่อโจนส์
โจรภาษาอังกฤษเหรอ
โจรภาษาไทยเนี่ยแหละจ้า ขโมยขจรเนี่ยแหละ
ฟูเทิร์นกันออกมาจาก ตัวเฮี้ยใหญ่เพชรที่จะเข้าไปขย้ำลิงบาบูน มันไม่คิดระแวงหรอกว่าลิงบาบูนจะหลอกมันหรือเปล่า
กูดูกลวงมากเลยเหรอที่ทำแท็บหลุดอ่ะ
อย่างว่าเลยนะ คนมันติดควยอ่ะ จะอ่านเกมออกได้ไงวะ
มึงแท็บหลุดบ่อยปะ
ไว้ใจได้ใช่ไหม
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่เคย
เราจะใช้ซ่องนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชร เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่เล้ากัน
สวัสดีค่ะ พี่สิงพี่สิง
มึงเห็นใช่ไหม
ชื่อจริงคือสถุนสุดสว่าง จะเรียกพี่ซินหรือซินดี้ก็ตามสะดวกเลยค่ะ